สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวกนกพันธ์สุขสมานพาณิชย์ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง
เมื่อกี้ลืมถามเลขที่เท่าไหร่นะ
เลขที่ห้าสิบค่ะ
แล้วห้องอะไรอ่ะ
ห้องเก้า
ที่ต้องให้ถามหมดเลยว่าทำไมถึงชื่อนี้คะ
ค่ะ ชื่อนี้นี่คือหมายถึงชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
แล้วแต่เลย
ชื่อจริงก็ได้ ชื่อจริงมาจากเริ่มนานละไม่รู้เหมือนกันเดานะ พ่อบอกว่าพระตั้งให้ พระที่เป็นพระสังฆราชตั้งให้
สังฆราชน่าจะใหญ่โตมากเลยนะคะดูจากมือแล้วอืม
ใหญ่ใหญ่ค่ะ แปลว่าชื่อผู้ผู้ที่มีผิวพรรณดุจทองคำ
นอ
นิดนึง
จ้ะ
จบแล้วค่ะ
แล้วเวลาว่างชอบทำอะไรคะ
เวลาว่างชอบอ่านนิยาย
ถ้าทางหน้าข้างไข่นะคะน่ะ
<laughs> อ่านทุกวันค่ะเอ่ออาหารชอบกินก๋วยเตี๋ยว ที่โรงเรียนกินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่กลัวเป็นมะเร็งเหรอคะ
ไม่เป็นมั้งไม่เป็นหรอก ชอบกินบะหมี่สีเหลืองแต่บะหมี่หยกก็กินได้
สีเหลืองด้วย มีอะไรที่ชอบอีกไหมคะ
ชอบหลายอย่างค่ะ เป็นคนรักธรรมชาติ ต้นไม้ <gasps> ถามอะไรอีกคะ ถามเลยค่ะ
แล้วพ่อแม่เจอกันได้ไงอ่ะ
โอ้โห นานละ มันมีจากมือที่สาม เอ้ยไม่ได้มือที่สามหรอกเป็นป้าของป้าคนเนี้ยเป็นเมียของลุงพี่ชายของแม่
ถ้าทางซับซ้อนนะคะต่อค่ะ
<laughs> ก็คือตอนแรกนะ เหมือนแม่อะก็คือเหมือนเจอเหมือนนิยาย <laughs> ก็คือตอนแรก พ่อไม่รู้เออคือตอนแรกแม่เรียนอยู่เอาใหม่เอาใหม่ตอนแรกแม่เรียนอยู่แล้วเหมือนเจอกันตอนแรกอ่ะก็เหมือนแม่ไม่ชอบหน้าพ่ออารมณ์ประมาณนางเอกไม่ชอบพระเอกอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนทำงานแล้ว
อ่า
โดยมีป้าคนเนี้ยที่เป็นเมียลุงอ่ะ
ค่ะ
มา แม่ทำงานธนาคารบัญชีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพ่อก็แบบจะให้พ่อมาฝากตังค์เออแล้วพ่อก็มา แล้วพ่อก็เลยให้แม่ไปประกวดนางนพมาศก็เออก็เท่านี้แหละมั้ง
ก็รักกัน
มั้ง
happy
อืม
แล้วอยากเข้าคณะอะไรอะคะ
คณะโอ้ยนิเทศก็ได้มั้ง
นิเทศเหรอ
ก็เข้านิเทศค่ะหน้าสวยอย่างนี้ไปคณะอื่นไม่ได้หรอก
มีมีอีกไหมคะ
มี
สักคณะหนึ่งสำรองไว้
ถ้า ติดที่ไหนก็เข้าอะค่ะ
อืมมีอะไรอยากจะ ฝากถึงอาจารย์ที่ดูอยู่ไหมคะ
จารย์คะถึงคลิปนี้จะไม่มีสาระ และทุกคนที่เข้ามา อย่าเพิ่งอันไลค์นะคะ <laughs> ไม่ชอบกดปิดไปเลย เสีย
ขอบคุณขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
เออรักษาน้ำใจเจ้าของคลิปนิดนึง
อ่า
ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ